สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมดดื้อครับ
ผมเอกบุรีรัมย์น่าอยู่ครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่ที่บริเวณอนุสาวรีย์
พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 1ครับ
ครับผมวันนี้เราจะไปไหนกันพี่เอก
วันนี้อยากไปกินแคนตาลูป
ครับผมแคนตาลูปก็ต้องไปที่ไหนฮะมีหลายที่นะบุรีรัมย์
ใช่ โอ้
แต่ว่าที่สถานที่ที่เยอะที่สุดก็จะเป็นน่าจะเป็นเส้นลำปลายมาศ
ใช่
นะฮะถ้าไปอย่างนั้นเราไปลำปลายมาศด้วยเลยดีกว่าไหมครับ
ไป อ่ะงั้นไปเลยดีกว่าครับไป
ครับผมเราจะไปที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวติดตามกันกับ
ครับบุรีรัมย์น่าอยู่ออนทัวร์
บุรีรัมย์น่าอยู่ออนทัวร์ หวานไหมพี่เอก ครับผม และอย่างที่บอกครับว่าวันนี้เราจะพามากินเขาเรียกว่า เมลอน
ไม่เราเลือกแคนตาลูป
แคนตาลูป ครับผม
ไทย
จะเรียกซันเลดี้ก็ได้
ซันอะไรนะ
ซันเดลี่
ซันเดลี่
ซัน เลดี้
ซันเลดี้ครับผมนะและตอนนี้เราอยู่หน้า
ซันเลดี้ หน้าร้านเขาแล้วนะครับ
ร้านเลยนะครับพี่แบร์หน้าร้านพี่แบร์
เลดี้
หน้าร้านพี่แบก
ครับผมไหนๆก็มาเนี่ยเรามาขอเขากินแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่แบร์ดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมพี่แบร์แนะนำตัวนิดนึงครับ
<laughs> บอกว่าเป็น
ไม่เป็นไรพี่แบร์ครับอันนี้เขาเรียกอะไรฮะ
แคนตาลูป
แคนตาลูปใช่ไหมครับมันต่างกันยังไงกับเมลอนครับ
ค่ะ
หรือว่าเหมือนกัน
มัน
คนละแบบ
คนละสายพันธุ์
อ๋อคนละสายพันธุ์ใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ลองชิมดูแล้วหวานมาก ครับผมอันนี้เราปลูกเองหรือรับมาจากตรงไหนครับ
รับมาจากห้วยแถลงค่ะ
รับมาจากห้วยแถลงนะครับผมแปลว่าในบริเวณบ้านเขาเรียกบ้านตะล่า
น้องตลาดนี่
ครับผมหนองตะล่า
เขาปลูกกันไหมครับที่ผมผ่านมานานแล้วนะ
ครับผม
ที่เนี่ยเขามีขายไม่ได้
อันนี้เป็นแหล่ง รับขายค่ะไม่ใช่ปลูก
อ๋อ ที่บ้านเราไม่ได้ปลูกแต่ ที่ผ่านกันไปผ่านกันมา กลายเป็นว่าไม่ใช่ผลไม้ของที่นี่
ครับแต่ว่า
ก็มีบางส่วนรู้มีบางส่วนที่ปลูกที่นี่อยู่แต่มันต้องขายทั้งปี
มีบางส่วน จ้า ขายทั้งปี
เพราะฉะนั้นต้องมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน
ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนระหว่างของเขตตำบลนี้
ครับผม ครับผมมีตรงไหนบ้างครับที่เรารับมาครับจากไหนบ้างครับ
ก็มีห้วยแถลงกับบ้านโคกใหม่ของตำบลนี้ค่ะ
อ๋อตำบลนี้เหมือนกันก็คือก็จะผลัดเปลี่ยนไม่งั้นคือจะไม่มีขายตลอดทั้งปี
เป็นผู้หมุนเวียน
อันนี้
อ๋อ
ขายมากี่ปีละ
เพราะมันจะได้หา6 ปีแล้ว
ฮะ
หลายปีเลย
<laughs> เพราะมันได้หา6 ปีแล้ว
5-6 ปีแต่แถวนี้เนี่ยเขาเปิดขายมาโดนเติบแล้วเนาะ
โอ้ครับ
จ้ะ
ครับผม
นานจนไม่รู้เจ้าไหนเจ้าแรก
ครับผม
อันนี้ขายยังไงครับ
โลละ35
โล35 5 โล 100
3 โล 100 ค่ะ
อ้อ
5 โลร้อยแม่ค่ะรวย
นะ ครับผมอ่ะเดี๋ยวฝาก
ฝากอะไรถึงคนบุรีรัมย์ดีกว่าครับ
พี่แบร์เชิญชวนถึงคนบุรีรัมย์ครับเวลาผ่านมาผ่านไปเส้นนี้มาซื้อของ
เออ
ร้านอยู่ตรงไหนครับของพี่แบร์นี่อยู่
บอกเลยบอกเลยครับ
ร้านที่สอง
ครับร้านที่สองอยู่ฝั่งถ้าออกมาจากบุรีรัมย์ก็จะอยู่
จ้ะ ซ้ายมือ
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 เออ
ถ้ามาจากลำปลายมาศจะอยู่ฝั่งขวา
พวก
ขวา
มือ
ขวามือเออ
มือ
ครับผมก็สังเกตป้ายร้านพี่แบร์นะครับผมก็มาซื้อได้เป็นร้านใหญ่อยู่นะครับผมครับผมอ่ะอะไรฝากเชิญชวนคนบุรีรัมย์อีกรอบหนึ่งครับ
บ่ฮู้เว้าดอก
โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่แบร์ครับผม
เออ ค่ะ
สวัสดีครับบุรีรัมย์น่าอยู่ออนทัวร์
ครับสวัสดีครับ
เออได้อยู่
เรามาทัวร์อยู่ที่หนองตลา
ครับผม
มาอร่อยครับแอนตรุก
ปลอดภัยไร้สารพิษนะครับก็มาลองได้
ใช่ โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับลูกนี้
ไม่ได้ โอเค ครับ